สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่6ตุลาคม2563นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเชฟบุญธรรมมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.00 น.เป็นต้นไปและก็ศึก ZC Coffee มวยไทยนะครับทางช่องททบ5เวทีมวยรังสิตมวยเริ่มแข่งขันก็ 20.20 น.เป็นต้นไปครับวันนี้มี2ช่องทางนะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับเราต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการนะครับศึก ZC มวยไทยคอฟฟี่นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดธงชัยทีเด็ด99นะครับวันนี้เจอทางด้าน เพชรกัมปนาทศิษย์จ่าชาตินะครับชกกันที่พิกัด123 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรกัมปนาทศิษย์จ่าชาติครับมวยสูงยาวเข่าดีครับขวางหน้าดันแทงนะครับชื่อเก่าก็คือเจ้าเพชรกัมปนาทภูมิอนันต์บางนานะครับเป็นมวยจากขอนแก่นซ้อมอยู่ที่ค่ายเมืองศรีมานะครับของพี่จำนงเมืองศรีมาครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ชนะคะแนนพายดำเหนือท่ายิม แล้วก็ชนะคะแนน พายดำถึง2ครั้งครับ ที่บูริน่าล่าสุดก็ชนะคะแนน เพชรแสนเดชสศิประภายิมครับนักชกญี่ปุ่นนะครับที่บูริน่าครับสดเหลือเกินครับสูงใหญ่ยาววันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่1ในรายการนะครับส่วนคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโจ๊กเกอร์แปะสาย4หรือโจ๊กเกอร์เพชร40,000นะครับวันนี้เจอทางด้านก้าวพยัคฆ์ยออนามันหรือก้าวพยัคฆ์พีพีสุวรรณรัตน์ยิมนะครับชกกันที่พิกัด122 ปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโจ๊กเกอร์แปะสาย4นะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับเป็นการเปิดเกมบู๊ดุดันครับท้าชนท้าแลกเข่าในดีเข่าในยัดไส้เหลี่ยมตัวดีนะครับ ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับก็แพ้คะแนนฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่แพ้คะแนนการชัยจิตเมืองนนท์แล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนอีสานใต้สิทธิ์เชฟบุญธรรมแต่ถ้าว่าวันนี้ผมมองว่ามาแจ้งเกิดแน่นอนนะครับคู่ที่2ในรายการออกไปที่ทางด้านโจ๊กเกอร์แปะสาย4วันนี้เสี่ยแปะสาย4บอกว่าเกิดแล้วจ้าเกิดแน่นอนครับแล้วก็คู่ที่3ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน จงอางดำสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับหรือจงอางดำทนายมิเชล หรือรักเกียรติยิมนะครับต่อน้ำหนักให้ทางด้าน สิงห์ดำเกียรติทรงฤทธิ์หรือรถบ้านสมเกียรติตัง 1 ปอนด์ครับ131 กับ 132 มวยคู่นี้นะครับผมออกที่ทางด้านจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยนะครับเป็นมวยเข่าในครบเครื่องสูงยาวใหญ่ขวางหน้ายัดไส้แทงเจ็บแทงแรงครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะน็อกธงชัยเพชรรุ่งเรืองมาที่ธนากรสเตเดียมเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะน็อกก้องศักดิ์สสปกรณ์ที่ลุมพินีก่อนหน้านั้นก็ชนะคะแนนธงชัยเพชรรุ่งเรือง แล้วก็ไปแพ้น็อกทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ มีสะดุดไฟเดียวแต่ว่าวันนี้ผมมองว่าตีอยู่ครับคู่ที่3ในรายการออกไปที่ทางด้าน จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยนะครับจัดไปให้เสียคู่เอกในวันนี้นะครับแล้วก็หลังคู่เอกคู่ที่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านธนูพิษศิษย์ยอดธนูหรือธนูพิษจุธาเทพนะครับยอดธนู AMF ครับเจอทางด้านเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวนะครับหรือ ยุทธชนบุรีหรือทรงพล KNC นะครับชกกันที่พิกัด108 ปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวนะครับ ก็ชนะน็อกดอนศักดิ์หลีศรีโอปอแล้วก็แพ้คะแนนหยกเงินเดชเพชรสีทองที่อ้อมน้อยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่4ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ช่อง YouTube 44 นะครับศึกเชฟบุญธรรม มาต่อกันที่ศึกเชฟบุญธรรมช่อง YouTube 44 กันเลยนะครับคู่ที่1ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้นะครับเจอทางด้านรุ่งชัยบุญลืออะไหล่ยนต์นะครับหรือสิทธิ์ป๋าลือนะครับชกกันที่พิกัด138 ปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้นะครับมวยของเสียโรดโดยมีพี่ใหญ่สุพรรณนะครับเป็นเทรนเนอร์คอยดูแลการฟิตซ้อมทวนเชิงแล้วก็แก้ทางมวยนะครับมวยคู่นี้เนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้นี่เป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงศอกคมครับ อาวุธครบเครื่องวันนี้ลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับคู่ที่1ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้นะครับส่วนคู่ที่2ในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับนักชกจากบุรีรัมย์วันนี้เจอทางด้านมหาเฮงเพชรรุ่งเรืองหรือมหาเฮงศิษย์เซียนไก่นะครับชกกันที่พิกัด118 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีนอกได้ในมีครับความเป็นมวยเหนือชั้นกว่าแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีครับก็มีหนุ่มบางกะดีครับคอยดูแลเอาใจใส่บำรุงถึงอัดฉีดครับมีให้ครบเครื่องครับคู่ที่2ในรายการจัดไปให้เสียนะครับออกไปที่ทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่3ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน น้องพีพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ เจอทางด้านยอดปิติเพชรรุ่งเรืองนะครับ มวยเก่าเก๋าเกมอยู่ที่น้องพี มวยเข่าในดี เข่าในเหนียวแน่นอยู่ที่ยอดปิติเพชรรุ่งเรือง ชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์ มวยคู่นี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านยอดปิติเพชรรุ่งเรืองนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรรุ่งเรือง เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมี เข่าในดีครับ ก็ฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะน็อกพยัคฆ์ศรีขอนผู้กองหมัดบางบานที่ธนากรสเตเดียม ก่อนหน้านั้นก็ชนะรุ่งชัยเอกเมืองนนท์นะครับที่ราชดำเนินครับ ฟอร์มก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับกำลังสดขึ้นมาร่างกายดีขึ้นมาครับ วันนี้คู่ที่ 3 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านยอดปิติเพชรรุ่งเรืองนะครับ ส่วนคู่ที่ 4 ในรายการครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านสรรเพชรสอสละชีพ หรือสรรเพชรนำแสงก่อสร้างนะครับ มวยจากหนองคาย สูงยาวเข่าดี วันนี้เจอเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์ หรือเจ้าอีทีสอเพลินจิตเข่านะครับ ชกกันที่พิกัด 128 ปอนด์นะครับ นักมวยจากลำปางกับหนองคายเจอกัน เข่าเจอเข่าวันนี้ใครจะตีดีกว่ากันนะครับ แต่ถ้าว่าวันนี้ผมชอบวิธีทางด้านสรรเพชรสอสละชีพนะครับ เสี่ยจุ๋มสอสละชีพนะครับ หลานชายของท่านกำนันด้ง ลพบุรีเป็นคนคุมมาเองชั่งน้ำหนักเอง แล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมเอง วันนี้คิดว่าสรรเพชรสอสละชีพนี้มาเกิดแน่นอนนะครับ ฟอร์มหลังนี่ ก็แพ้คะแนนนาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรม แพ้คะแนนเบิกบานโจนูโว ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย แต่ถ้าว่าวันนี้เขาขอเอาทางด้านเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์นี่เป็นบันไดเกิดนะครับ เป็นสถานที่แจ้งเกิดให้ได้ครับ คู่ที่ 4 ในรายการวันนี้เป็นคู่รองออกไปที่ทางด้านสรรเพชร สอสละชีพนะครับ จัดไปให้เสียนะครับ แล้วก็มาต่อคู่ที่ 5 ในรายการนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรม เจอทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับ หรือเจ้าสุรชัย สอประสบโชค หรือซุปเปอร์ท็อป สอประสบโชคนะครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายมาบ่อยนะครับ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับ นาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมนี้ นักชกจากเมืองอุบลราชธานี ส่วนทางด้านสุรชัย สอประสบโชคหรือสอสมหมายนี่เป็นนักชกจาก บุรีรัมย์นะครับ วันนี้อีสานใต้เจอกันนะครับ แต่ถ้าว่าผมออกไปที่ทางด้านสุรชัยสอสมหมายครับขุนเข่ายัดไส้ครับ ฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์มาที่เวทีมวยธนากรสเตเดียม ก่อนหน้านั้นก็แพ้จอมิฆาตสิทธิ์เชฟบุญธรรม ก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนฟุกน้อยมวยเด็ด789 วันนี้เจอนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม เป็นมวยฝีมือจุกจิกนอกได้ในมี แต่ถ้าว่าโดนเข่ายัดไส้หนักๆ นี่ ทางด้านนาวาเอกก็ไม่เอาเหมือนกันครับ มวยคู่นี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านสุรชัย ส.สมหมายนะครับ จัดไป 5 ดาวครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ ขอทุกท่านโชค